สวัสดีครับ ถ้าหากท่านใดต้องการที่ดินปลูกบ้าน แล้วก็มีทำเลค้าขายอยู่หน้าบ้านไปในตัวนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะเหมาะมากๆครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการมาอยู่แล้วเปิดร้านค้าร้านขายของชำนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะสามารถเปิดได้ครับผมเพราะว่าอยู่ในตัวหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากด้วยครับ สำหรับบรรยากาศภาพมุมสูงครับ ด้านบนก็จะเห็นว่ามีหลังคาหมู่บ้านหลังคาบ้านเรือนเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะใกล้ ตัวอำเภอเมืองโคราชของเราเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผมเดินทางเป็นสายตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะลงจากถนน4เลนเพียงแค่ 600 เมตรครับผมจาก 600 เมตรครับจะเป็นถนน4เลนเส้นตรงเข้าตัวอำเภอเมืองประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ถ้าต้องการเปิดร้านค้าขายของชำเล็กๆ ให้พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายเพื่ออยู่บ้านเลี้ยงเด็กด้วยแล้วก็ไม่เหงาด้วยครับ ได้ขายของด้วยแปลงนี้เหมาะมากๆครับ ทางที่แมนได้พามาเมื่อสักครู่จะเป็นถนนสี่เลนหมายเลข 205 สุรนารายณ์นะครับ จะเลี้ยวลงมาตรงบริเวณโรงเรียนบ้านหองกองครับ เป็นโรงเรียนประถมนะครับผม ตอนนี้แมนก็ได้มายืนอยู่หน้าที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ 287 ครับ ขายเฉพาะที่ดินเปล่านะครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด 337 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1.1 ล้านบาทครับผมยกแปลง ที่ดินแปลงนี้จะขายเฉพาะที่ดินเปล่าครับ เพราะว่าในปัจจุบันที่ดินแปลงนี้จะมีร้านขายของ 20 บาทอยู่ในแปลงที่ดินครับ และสำหรับร้านขายของก็จะเป็นร้านขายของของเจ้าของที่ดินครับ เจ้าของที่ต้องการจะขายแค่เฉพาะที่ดินเปล่าอย่างเดียวครับ โดยที่จะย้ายข้าวของออกทั้งหมดให้วันที่มีการซื้อขายหรือการวางมัดจำอยู่ที่จะตกลงกันนะครับผม ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลน ใกล้ตลาดนัด ใกล้ตลาดสด ใกล้โรงเรียนประถมมัธยมต่างๆครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยมากๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ทิศเหนือกว้าง 25 เมตร ทิศใต้กว้าง 17 เมตร ติดถนนด้านหน้าครับ ทิศตะวันออกกว้าง 77 เมตร ทิศตะวันตกกว้าง 75 เมตรครับ เดี๋ยวแมนจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ครับผม ถ้าหากท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดอยากดู location หรือว่าอยากจะชมพิกัดครับ พิกัดของแมนแมนจะใส่ไว้อยู่ด้านล่างใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ สังเกตดูจากคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วจะเจอพิกัดที่แมนได้ใส่ทิ้งไว้ครับผม เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศที่ดินต่อกันเลยครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นด้านหลังของที่ดินนะครับ ที่แมนได้เดินออกมาจากด้านหน้าที่พาท่านผู้ชมได้เดินมาชมที่ดินครับ ด้านหลังที่ดินจะเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ เจ้าของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรครับ ผมจะใช้ประโยชน์แค่เฉพาะด้านหน้านะครับ เนื้อที่ประมาณ 200 ตารางวาที่ถมดินไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สร้างร้านขายของ 20 บาทครับ สำหรับระดับดินด้านหลังก็จะเสมอกับถนนคอนกรีตพอดีนะครับ และที่ดินแปลงนี้จะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 205 สุรนารายณ์เพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นครับ แล้วก็จะใกล้ตลาดนัดตลาดสด ใกล้ปั๊มน้ำมัน PTT 7-Eleven หรือว่าจะเป็น Amazon ครับ ใกล้โลตัสใหญ่มี KFC ร้านทองร้านอาหารต่างๆ เพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับ หรือว่าจะใกล้ธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆ ก็เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย M6 ครับผมจะเป็นมอเตอร์เวย์สายโคราชขอนแก่นครับเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับกำลังก่อสร้างอยู่ในอนาคตนะครับ แล้วก็จะห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชเพียงแค่ 6 กิโลเมตรครับ ห่างจากอำเภอเมืองของเราสามารถมาสร้างอยู่พาบุตรหลานไปเที่ยวในตัวอำเภอเมืองเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ในตัวอำเภอเมืองก็จะมีเซ็นทรัลมีเทอร์มินอลมีโลตัสแมคโครแล้วก็เดอะมอลล์นะครับหรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ 280 กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางตอนนี้อยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับผม ถ้ามอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินสร้างเสร็จครับ การเดินทางก็จะลดหลั่นลงมาครับ แมนคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับผม และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ